สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับ บ่าวพงเกษตรอีสานนะครับผมวันนี้ก็ มา ออกทัวร์นะครับ มาถ่ายคลิปนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับก็ ครับวันนี้ก็ มากับ ยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ
เอ่อ ครับผม ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ที่
เอ่อโคกน้องนาโมเดลครับ บ้านรังผึ้งตำบลคอโคครับวันนี้
ตอนนี้เราก็ มาถ่ายรายการเนาะ
ครับถ่ายรายการ
รายการรายการตาม ของพี่หนุ่มของพี่หนุ่มเป็นรายการแนวไหนครับ
ก็ผมเป็นวาไรตี้ครับได้หมด
วาไรตี้เนาะก็ ฝากช่องทางของ
การติดตาม
พี่หนุ่มเขาด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ก็ ก็เป็นช่อง YouTube น้องใหม่ ก็กำลังที่จะเริ่มนะครับยังไงก็ฝาก ทุกท่านไปช่วยกด Subscribe นะฮะ
ครับ
ถูกใจก็กดแชร์นะฮะไม่ว่ากันคอมเมนต์ใต้คลิปได้ถ้าอยากจะให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลย
ครับ ครับผม
ครับ
ก็ฝากติชมได้นะครับผม
ใช่ครับเป็นแบบนั้นครับ
ก็ เป็น อีกงานอีกงานก็จะเป็นดีเจเนาะ เอ่อดีเจก็เมื่อก่อนเป็นดีเจของ
<laughs>
ดีเจดังในเมืองสุรินทร์นะครับ
ครับ
ครับใครที่ เอ่ออยู่ในสุรินทร์ก็น่าจะรู้จักกันบ้างนะ
ต้องต้องรู้จักครับ
ครับผม
ต้องรู้จักเลย
ครับก็ตอนนี้เราก็มา ถ่ายรายการเนาะตอนนี้กำลังรอลุงคุณลุงเขาอยู่นะครับก็ คุยกันพลางๆก่อนนะครับก็ฝาก ฝาก กดติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมของบ่าวพงเกษตรอีสานนะครับก็ทำในแนวของเรื่องของเกษตรนะครับเกษตรโดยตรงนะครับก็จะเป็นพวกการเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆนานานะครับก็จะนำเสนอในเรื่องของการ หาอยู่หากินนะครับในเรื่องของการ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับผมก็ ฝากช่องทางสองช่องทางด้วยนะครับผมของ พี่หนุ่มนะครับดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์นะครับแล้วก็
ครับผม
บ่าวพงเกษตรอีสานก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวชมวิวสวยๆ รอบนอกไปก่อนนะครับผม นี่ครับ